สวัสดีครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับปัญหาของคนที่ใช้ servo นะครับแน่นอนว่าใครใช้ servo ก็ต้องเคยเจอ alarm หรือว่า protection ต่างๆที่ servo มีนะครับโดยเฉพาะของ PANASONIC เองเนี่ยในรุ่น A5 นะครับที่วันนี้ลูกค้าถามเข้ามานะครับว่า Error Code 14 คืออะไรนะครับก็วันนี้มาตอบคำถามกันหลายๆท่านก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรเพราะเหตุผลเยอะเหลือเกินนะครับที่จะเกิดตัว alarm 14 ได้ครับ alarm 14 เนี่ยตามคู่มือบอกเลยว่าเป็น over current protection นะครับในส่วนนี้ alarm ตรงนี้เป็น alarm แบบ protection เพราะฉะนั้นบางครั้งขึ้น แต่ว่ามอเตอร์ยังหมุนยังทำงานปกติได้นะครับหลายๆท่านจะเคยพบว่าที่หน้าจอของ driver เนี่ยขึ้นคำว่า alarm 14 นะครับแต่กระพริบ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 แล้วก็ดับไปนะครับหรือบางทีกระพริบกระพริบแล้วก็ error ไปนะครับไม่เหมือนกันอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อท่านใช้ servo ไปนานๆแล้วนะครับตั้งแต่ A1 A2 A3 A4 A5 ครับจนถึงปัจจุบัน A6 แล้วนะครับใช้รุ่นเก่าๆมีโอกาสแล้วเพราะว่ามันใช้เวลานาน 5-6 ปีเริ่มมีปัญหา ตัวเนี้ยอาการหนึ่งที่ผมพบบ่อยๆ ก็คือ IGBT ครับในตัว driver ของตัว servo มันเสื่อมสภาพมันเสียหายนะครับก็ต้องเปลี่ยนมันซ่อมไม่ได้นะครับก็ต้องเปลี่ยนตัว drive ทั้งตัวเลยนะครับทีนี้ถ้ามันเป็น servo รุ่นเก่านะครับผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนทั้งตัว drive และก็ตัว servo ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้การใช้งานเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะครับสำหรับ alarm 14 ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องสายกาวหลวมนะครับหรือว่า UVW มันหลวมนะครับขั้นตอนแรกเมื่อเจอ alarm code ตัวนี้นะครับถ้าปกติใช้งานได้อยู่แล้วเนาะใช้มาได้ระยะยาวแล้วแหละแล้วก็เริ่มมีปัญหา alarm 14 เนี่ยก็ลองเช็คสายไฟก่อนนะครับตรงจุดต่อตรงไหนหลวมข้อต่อตรงไหนหลวมหรือเปล่าให้เช็คตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ลองปิดลองเปิดใหม่ดูนะครับหรือว่าลองพักให้มันเย็นแล้วลองทำงานดู ถ้าพักเย็นแล้วกลับมาทำงานได้ปกติ แสดงว่าไดท่านเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็เป็นการเตือนนะครับว่าทุกท่านควรจะต้องเตรียมตัวและวางแผนแล้วว่าจะ PM มันยังไงนะครับ PM นี่ยากแล้วคือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวก็คือต้องวางแผนแล้วว่าถ้าจะเปลี่ยนจาก A4 หรือว่า A1 A ตัวอื่นๆของพานาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพานารุ่น A6 เนี่ยต้องใช้แผนการต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็เข้าไปดูหน้างานเพื่อจะเตรียมการเปลี่ยนนะครับซึ่งโดยหลักแล้วพานาสามารถที่จะโหลดพารามิเตอร์จากตัวเก่าเข้ามาตัวใหม่ได้เลย อาจจะต้องมีการปรับปรุงพารามิเตอร์บางอย่างบางประการเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้วนะครับตั้งแต่ A แรกจนถึง A ปัจจุบัน โอเคครับ แล้วผมแถมให้อีกหนึ่ง alarm ที่อยากให้ทุกท่านระวังนะครับ ก็คือ alarm ที่เกี่ยวกับ alarm 18.1 นะครับเป็นตัวที่มักจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะครับ alarm 18.1 คือ R brake ในตัว driver พัง กรณีอย่างนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นงานเจอที่กันแต่ที่เราตั้ง ไม่ว่าจะเป็น ball screw หรือ rack pinion ก็แล้วแต่ที่เคลื่อนที่ขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เราดับไฟเบรกยังไม่ทันปลดหรือว่าอะไรเงี้ยมันรูดลงเร็วๆ ก็จะเกิดปัญหาตัวเนี้ย R brake ขาดก็อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ทุกท่านระวังนะครับ R brake ขาดนะครับเพราะว่าเป็น alarm ที่ protection หมดเลยนะครับ R brake ขาดคือถ้าโชคดีเราสามารถเปลี่ยน R brake ภายในได้นะครับแต่ถ้าโชคไม่ดีเราเปลี่ยนไม่ได้ก็คือบอร์ดมันพังครับไฟลามเข้าไปในบอร์ดพังหมดต้องเปลี่ยนได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็อย่าลืมโปรช็อปครบจบในที่เดียวครับผม